สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับแม่พัดนะคะ อ่าที่ด้านหน้าเวทีนะคะ ที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ด้านหน้าเวทีของเฮาก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วคือเหลือแต่คานไฟที่สิขึ้นข้างบนแค่นั้นนะคะ อย่างอื่นฉากอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะมื้อนี้ลมดีอากาศดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลที่สิมาได้ก็เป็นกำลังแรงใจให้อาทีมงานหมอลำเสียงวิหกปีที่หกนะคะ มาได้นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่พัดในเด้อพัชราแฟนเพจหรือว่าพัชราเพชรล้ำพัชราเสียงวิหกนะคะเพจสามเพจอ่าทาง YouTube พัชราเฟซพัชราเสียงวิหกนะคะพี่น้อง อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ มาพ้อกันร่มวีวีเย็นๆจักหน่อยค่ะพี่น้อง อ่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่พัดพามาเบิ่งหน้าเวทีนะคะ บอกมาเบิ่งด้านหน้าเวทีว่าเป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่น้องอ่าเวทีใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เลยเด้อพี่น้องเด้อเหลือแต่คานไฟขึ้นแค่นั้นนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลมาเป็นกำลังแรงใจหน้าเวทีอ่าคืนนี้ด้วยนะคะ ที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากอ่ากดติดตามแม่พัดในเด้อบริเวณงานนะคะนี่ อากาศเย็นสบายค่ะพี่น้องบ่หนาวบ่ร้อนนะคะ เย็นเย็นสบายสบายนะคะ นี่ค่ะบริเวณงานของเรานะคะ นี่ค่ะ ค่ะบูธ อ่าผู้สนับสนุนของเฮาโสมโอที่แล้วก็สบู่ฟอเล่นะคะ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่พัดในเด้อค่ะ เวทีเสียงวิหกนะคะ วันนี้อยู่ที่คำเขื่อนแก้วค่ะ พี่น้อง จังหวัดยโสธรนะคะ อ่าเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ขึ้นคานไฟแค่นั้นนะคะ อ่าผู้ใดอยู่ไกลมาเป็นกำลังแรงใจให้หมอลำเสียงวิหกในเด้อปีที่หกแล้วนะคะ นี่ค่ะศาสตร์ก็เริ่มมาปูแล้วนะคะ บริเวณงานนะคะ บริบริเวณงาน คำเขื่อนแก้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะ นี่บูธของเรานะคะอ่ามีเสียงของเราแล้วก็ บูธอ่าฟอเลผู้สนับสนุนแล้วก็โสมโอที่นะคะ ผู้สนับสนุนของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะอันนี้บรรยากาศนะคะ หน้าเวทีตอนเร่งๆอ่า นี่หน้าเวทีของเรานะคะ สวยงามมากนะคะ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าเพจหมอลำเสียงวิหกหรือเพจของแม่พัดนะคะ พัชราแฟนเพจหรือพัชราเสียงวิหก พัชราเพชรล้ำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ บรรยากาศหลังเวทีค่ะว้าดนี่ แลนลงมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดค่ะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศหลังเวทีนะคะ โอ้ย หางเครื่องสู้มากนะคะ สู้มากสู้มาก <laughs> คอสตูมของเรานะคะ อ่า หางเครื่องของเรา นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ